สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับใบเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้ใบเฟิร์นจะมาบอกวิธีการตั้งปุ่ม ข้อความตอบกลับกันเนาะที่หลายๆคนสอบถามมาว่าโอ้เข้าไปตั้งข้อความแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่มีปุ่มบันทึก เพราะว่าเพจเนี่ย มันปรับปรุงใหม่หนูงงไปหมดเลยค่ะพี่ขาอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูหน้าตาเพจใหม่ของเรานะคะ ที่เขาได้ทำการปรับปรุงนะคะ มันก็จะเปรียบเสมือนเนี่ย Facebook เลยนะ เราสามารถไปส่องคนอื่นได้เด้อ นี่เป็นยังไง เห็นไหมอ๋อ ก็คือแบบว่าเป็น Facebook เลยนะ เพจกลายเป็น Facebook ไปแล้วเรียบร้อยนะ แต่ว่ายังคงเป็นเพจอยู่เหมือนเดิมนะคะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่ได้ปรับมาเป็นเพจใหม่แล้วเนี่ย อาจจะมีความงงนิดนึงว่าเออ มันตั้งค่าตรงไหนอ่ะ แล้วมันต้องแบบไปจัดการยังไง มันไม่เหมือนเดิมเลย ปกติเพจเก่าก็คือว่าเข้าไปตรงตั้งค่าอย่างเดียวได้เลยนะ แล้วเราก็ตั้งค่า everything jingle bell ได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีกันนะคะ เข้าไปตั้งค่าเพจนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ ปรับเปลี่ยนมาใช้เพจใหม่แล้วนะ รูปแบบใหม่แล้ว แต่คุณกลับไปใช้เพจเก่าเนาะ บอกเลยว่าการปิดกั้นของคุณจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะ อ่ะ มาค่ะ เราจะมาดูวิธีการตั้งค่ากันนะคะ เราก็เข้าไปที่หน้าเพจของเรานะคะ แล้วเราก็มาตรงนี้ค่ะ แถบซ้ายมือตรงนี้นะคะ เราจะเห็นคำว่า Meta Business ตรงนี้เนาะ เนี่ย กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะมาเป็นหน้าแบบตั้งค่าแบบนี้ให้เราเนาะ มาเราก็มาตรงเครื่องมือทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยค่ะ ว่าเราอยากจะไปตั้งอันไหนนะคะ เราสามารถตั้งได้เลยเนาะ แบบเก่านะคะ จะไม่มีข้อความตรงนี้อธิบายให้เรานะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงเนาะ อ่ะ อันเนี้ยก็คือหน้าตามันก็จะแบบแปลกไปและ โอ้โห อาจจะงงค่อนข้างนิดนึง แต่ว่ามันก็คือแบบเดิมนั่นแหละค่ะ แต่แค่ เปลี่ยนรูปแบบแล้วก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมนะ เราจะตั้งข้อความนะคะ เราก็มาตรงกล่องข้อความตรงนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาตรงที่ระบบอัตโนมัติ อันนี้ก็คือเหมือนเดิมเลยนะ อ่ะ พอเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะงงงวยนะ เออ ว่ามันต้องทำยังไง มันไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ จริงๆแล้วมันก็เหมือนเดิมนะคะ แต่เพียงแค่เขาเพิ่มรูปภาพมาให้คุณแค่นั้นเองเนาะ เนี่ย เห็นไหม มันก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเขานั้นเพียงแค่ เพิ่มรูปภาพมาให้คุณงงขึ้นแค่นั้นเองค่ะ อ่ะ ถ้าเราจะมาทำการตอบกลับคุณลูกค้านะคะ ก็คือนี่เรามาตรงนี้เลยค่ะ ข้อความอัตโนมัติตรงนี้นะคะ เนี่ยเราก็มาตรงแก้ไขนะคะ หลังจากนั้นเนาะเราเนี่ยก็มา เราเนี่ยก็มาแบบว่า เออ ทำความรู้จักลูกค้าสักนิดนึงนะคะ ก็คืออันนี้เป็นข้อความ ความแบบว่ายังไง เวลาลูกค้าเข้ามาปุ๊บ มันก็จะกล่าวคำทักทายปกติเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณที่ติดต่อเรามานะคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตั้งตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ไปตั้งอีกที่หนึ่งเนาะ มา เราก็มาตั้งอีกที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือตรงนี้นะคะ คำถามที่พบบ่อยนะคะ นี่ตรงนี้เลย เราก็มาแก้ไขนะคะ นี่ แล้วก็เพิ่มข้อความเข้าไปนะคะ คำถามที่หนึ่ง สนใจ อ่ะ สนใจอะไร สนใจในตัวฉันหรือเปล่านะ สนใจ เราก็ถามไปว่า เราก็ตอบกลับไปนะคะว่า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนดีคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เราก็ใส่รายละเอียดลงไปนะคะ เราก็เพิ่มคำถามอีกไปนะคะว่า อ่า มีโปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นพิเศษ อ่ะ ซื้อสองแถมหนึ่งไปเลย อ่ะ เราอยากจะเพิ่มข้อความอีกก็เพิ่มไปเลยค่ะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลยเนาะว่าเราเนี่ยอยากจะเพิ่มกี่คำถามนะ แต่ห้าคำถามนี่คือเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเนาะเราก็มาบันทึกการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ สำหรับใครไม่มีปุ่มการบันทึกตรงนี้กรุณาไปอัปเดตเพจให้เป็นแบบใหม่ก่อนนะคะ แล้วก็อัปเดตใน App Store หรือว่า iOS ของคุณให้เรียบร้อยนะ หลังจากนั้นเนาะ อันนี้ก็คือเสร็จหมดแล้วเนาะ เออ อันนี้ก็คือตั้งข้อความอะไรเรียบร้อยเหมือนเหมือนแบบนั้นเลยนะ อ่า หลังจากนั้นนะ เราก็จะลองมาเข้ากันดูนะ ว่ามันจะแบบได้หรือเปล่านะ ขออนุญาตนะคะ เปลี่ยนเป็นแบบ Facebook ของดิฉันก่อนนะ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าที่ Cook Everything นะ นี่เข้าไปเลย มันจะขึ้นไหม เพราะว่าดิฉันนั้น อ่ะ ข้อความนะ ส่งข้อความปรึ้งเนี่ยเห็นไหม สนใจ โปรโมชั่นพิเศษ เห็นไหม มันก็จะขึ้นโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะคือโอเค ปึ๊บ อ่ะแน่เห็นไหม คุณลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนดีคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> แล้วก็ใส่รายละเอียดเห็นไหมคะ มันก็จะเด้งกลับมาแบบนี้ให้คุณโดยอัตโนมัติเนาะ สำหรับใครที่ยังงงๆอยู่นะคะ ว่าจะไปตั้งตรงไหนนะ ก็สอบถามกันมาได้เนาะ เดี๋ยวใบเฟิร์นจะไล่ตอบข้อความให้นะคะ สำหรับวันนี้นะ ใบเฟิร์นก็ ขอตัวไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้คือจะต้องไปตั้งค่าเพจหลายๆเพจนะ เพราะว่าตอนเนี้ยมันปรับมาเป็นตัวใหม่หมดแล้วนะคะ สำหรับใครที่งงหรือไม่เข้าใจยังไงก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ได้ความรู้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ใบเฟิร์นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ